สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้าศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวสวยๆสวยสุดดังก้อยรับสายนะครับผมบอนด่างบอนป้ายบอนเก่าไม้ใหม่ไม้แรมาครับพี่ๆสวยๆเลยจ้าเริ่มกันที่ต้นนี้ก่อนครับผมนี่เลย สวยจัดประหลัดไม่ต้องบอกพลักหน้าทองครับพี่ไม้ เหลืองนี่เลยกัดตัดอ่าส้มๆนะพี่เนาะนี่เลยพระรักหน้าทองจะสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ฟอร์มสวยจัดต้นนี้นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วด้วยพระรักหน้าทองนะสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวขึ้นให้เลือกนะครับผมเนี่ยต้นแรกก่อนเนาะต้นที่หนึ่งสามร้อยบาทกระถางห้าจุดห้านิ้วพระรักหน้าทองนี่เลยจ้าต้นที่สองนะครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองไซส์ห้าจุดห้านิ้วเช่นกันครับพี่นี่เลยหน้าส้มเหลืองทองและพระรักหน้าทองต้นนี้ครับพี่นี่เลยเด็ดๆเดี๋ยวขึ้นเด็ดๆให้เลยเนาะสามร้อยบาทต้นที่สามครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สามพระรักหน้าทองครับพี่ นี่จ้ะต้นที่สามต้นที่สาม ส่วนต้นนี้ครับผมแสงทองคำครับพี่ไม้ด่างเหลืองสะดือแดงเดี๋ยวตอนโตเขานี่เริ่มกัดเม็ดมาแล้วพี่เขาจะกัดเม็ดแดงๆมาทั่วกระจายทั่วทั้งใบสวยมากนะพี่แล้วอันนี้คือไซส์ใหญ่ต้นโตด้วย ห้าจุดห้า นิ้วแต่เป็น ห้าจุดห้า นิ้วที่ล้นมากครับพี่นี่จะแสงทองคำต้นนี้เลยครับพี่สามร้อยบาทสวยๆครับพี่ไม้เหลืองแล้วก็จะกัดเม็ดแดงตัดในตอนโตสวยๆใบใหญ่ๆจ้ะแสงทองคำครับผมมากันที่ต้นนี้ ใบกลมครับพี่ใบกลมด่างเหลืองทองหยกจักรพรรดิครับพี่ใบกลมบล็อกกลมบล็อกนี่เลยครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วนี่เลยหยกจักรพรรดิต้นนี้สามร้อยบาทจากนี่เลยใบกลมๆด่างเหลืองทองกลมมากครับพี่กลมบล็อกจริงๆนี่เลยจ้ะ หยกจักรพรรดิด่างเหลืองทองสามร้อยบาทครับผมมากันที่ไม้ใหม่ครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าอ่าทองอัมภัยนะครับพี่ทองอัมภัยเนาะนี่เลยไม้เหลืองครับพี่ไม้เหลืองไม้เหลืองไม้ใหม่ไม้แร่ทองอัมภัยห้าร้อยบาทครับพี่สวยๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยจ้ะ ตระกูลไม้เหลืองไม้ใหม่นะครับผมทองอัมภัยเด้อสวยๆเลยละ ต้นนี้ครับพี่นี่เลยออปติมัสครับพี่หน้าเข้มสวยจริงครับผมนี่เลยอันเนี้ยคือหน้าถือว่าต้นนี้คือหน้ามาเร็วนะมีเด็ดเลยนี่เลยเขียว เหลืองทองแล้วก็มีความแบบหน้าแดงมาแล้วช่ำๆครับพี่ออปติมัสต้นนี้ขอแปดร้อยบาทครับพี่สวยจริงอะไรจริงต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วเด้อนี่เลยนี่เลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วฟูเตรียมฟองครับพี่ยกลงแปดโรดต้นนี้ ออปติมัสสวยๆครับพี่นี่เลยต้นจริงสวยกว่าในกล้องหันแนวเข้มจัดเลย ไม้ใหม่กันต่อกันที่ต้นนี้ครับพี่ชื่อว่าเทพสิงหนนะครับผมนี่เลยเทพสิงหนเป็น อ่าจัดอยู่ในตระกูลบอนกาบนะพี่นี่เลยเขียวด่างแดงเนาะเขาเป็นพื้นใบเขียวนะพี่พื้นใบเขียวเนาะด่างแดงเทพสิงหนต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับพี่ไม้ใหม่มีต้นเดียวห้าร้อยบาทครับผมไม้แยกหน่อเทพสิงหนมีหน่อเดียวนะครับต้นนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วร้อนๆเลยจ้านี่เลยฟูฟูครับพี่แดงแป๊ดเลยแดงแป๊ดเลยเทพสิงหนฝากไว้ด้วยครับพี่ไม้ใหม่สวยๆเนาะอ่ะแล้วด้านในด้านในเอื้อมมาพี่นี่จ้ะต้นนี้ทองเศรษฐีครับพี่ไม้อ่าส้มเหลืองทองครับพี่ทองเศรษฐีสามร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่โตมาสวยจัดประหลัดไม่ต้องบอกผมบอกเองหลอดใหม่มาแล้วด้วยต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะทองเศรษฐีสามร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว อ่ะถอยมาที่ต้นนี้ครับผมเนื้อดวงเนื้อดวงเนื้อดวงแดงแดงมาแล้วครับพี่ป้ายแดงแดงมาแล้วนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วเหนือดวงต้นนี้เขาสามร้อยบาทครับพี่เหนือดวงครับผมหลอดใหม่มาแล้วกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่จ้ะแล้วก็มีน้องโวเนาะโวเคโนโวเคโนนี่เลยครับพี่ด่างแดงใบมันเงาตัดดำครับผมหนึ่งร้อยบาทครับพี่โวเคโนต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวจัดไปครับพี่มาไม้ร้อยกันบ้างสลับกันไปนะครับผมนี่เลยอ่ะต้นนี้โวเคโนครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยสวยๆแล้วก็มีสายพระเนตรนะครับพี่ สายพระเนตรก็ร้อยเดียวครับผมหนึ่งร้อยบาทสายพระเนตรแล้วก็มีสีการนะจ๊ะพิเศษฮะสีการจนาพิเศษ เจนสองครับพี่นี่เลยใบกลมบล็อกชมพูชมพูขอบทองนะครับผมหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สีการจนาพิเศษเจนสองแล้วก็มี อ่าด้านข้างกันนี้ครับพี่เดี๋ยวนะเปิดก่อนเปิดก่อนแง้ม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 อ่ะต้นนี้วิมานดินวิมานดินครับพี่นี่เลยร้อยเดียวจ้ะหนึ่งร้อยบาทวิมานดินครับผมแล้วก็เมืองนครซุมหรือเมืองนครชุมนั่นเองครับผมหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวเมืองนครชุมนะครับผม มีไม้อ่าต้นนี้ต้นนี้นี่เลยใบเบ้อเร่อครับพี่ผ่าชิ้นใหญ่มากใบกลมบล็อกพริกกับเกลือนะครับผม มีสองต้นในกระถางนะพี่ปลูกรวมฟอร์มกอไว้พริกกับเกลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ใบกลมบล็อกเลยนี่เลยเม็ด ขาวตัดแดงแดงคือพริกนะพี่ขาวคือเกลือหันแนวพริกกับเกลือครับผมมีสองต้นคู่เด้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ต้นนี้ครับผมครับพี่อ่าไม้ใหม่ชื่อว่าทับทิมนครป้ายแดงแดงเข้มปัดแดงเข้มมากครับพี่นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่ ห้าจุดห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วนี่จะทับทิมนครนะครับพี่สี่ร้อยบาทสวยๆครับพี่แดงเข้มแดงจริงๆแดงสะดุดตาซะเหลือเกินนะครับผมไม้เหลืองต้นนี้จ้ะนี่เลยครับผมเทพพระสุธาครับพี่เทพพระสุธาสามร้อยบาทครับพี่สวยสวยครับพี่เหลืองสว่างมากเหลืองสว่างอันนี้หนอนะพี่หนอหนอที่เป็นหน่อคนละแม่ฮันเนี่ย ถอนก่อนย่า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 ไม่ไม่ใช่หน่อครับพี่ไม่ใช่หน่ออ่ะเทพสุธานี่จะยกให้ดู ห้าจุดห้า นิ้วด้านข้างครับพี่สามร้อยบาทสวยๆเลยและด้านหลังก็สวยเช่นกันครับพี่แม่ฟ้าหลวงนี่เลยจากต้นนี้เลยแม่ฟ้าหลวงกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่สวยๆเขียวตัดชมพูเขียวตัดชมพู ด่างแจ่มๆสามร้อยบาทครับผมแม่ฟ้าหลวงกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้า ไม้ใหม่ครับพี่ศิราแผงสอนต้นนี้เขาจะเป็นอ่าไม้เหลืองอยู่ในตระกูลไม้เหลืองนะพี่คือตอนโตเขาจะตอนโตเต็มที่นะเขาจะเหลืองทองแล้วก็เขาจะมีความป้ายนะพี่ป้ายเป็นสีม่วงอย่างเนี้ยเห็นไหมตอนนี้เขาจะเหลืองก่อนพี่แล้วก็จะป้ายเขียวเนาะตอนโตเขาจะเป็นเหลืองตัดม่วงป้ายม่วงแบบนี้แบบนี้นะพี่ศิราแผงสอนนะครับผมหกร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่สวยๆเลยต้นนี้ไม้ใหม่ไม้แร่ไม้ยังจำนวนน้อยในท้องตลาดครับพี่ศิราแผงสอนไม้สวยๆเก็บได้เก็บจ้าและต้นนี้มาเลยสวยแล้วครับพี่นี่เลย หนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับผมกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วอันนี้ใบรองโอ้ไปผมไปดูนี่ตะแคงแงข้างไปดูใบล่าสุดกลางมาแล้วประมาณสักครึ่งใบครับพี่สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดละออกยังขับรถกลับมาบอกว่าสุดจัดนี่เลย หนึ่งเดียวแดงมาแล้วพี่ใบนี้แดงมาแล้วอ่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ขอแบ่งหนึ่งพันสองร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลเปิดหน้าแดงมาแล้วแบบนี้แบบนี้ครับพี่นี่เลยด้านข้างครับผม ห้าจุดห้า นิ้วหนึ่งเดียวในจักรวาลและต้นที่สองครับพี่ต้นนี้เปิดหน้าแดงมาแล้วเช่นกันครับผมหนึ่งเดียวในจักรวาล หนึ่งพันสองร้อย บาทต้นที่สองจากต้นที่สองสวยๆเลยเปิดหน้าแดงนี่ใบล่าสุดใบตรงกลางใบนี้ใบนี้เลยนะครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลจ้านี่เลยแดงสวยฉ่ำๆแน่นอนครับผมมากันที่ด้านนี้ มีอาเกสรภูมิลินนะครับพี่นี่เลยเหลืองสว่างป้ายเขียวตัดกระดูกแดงครับพี่เกสรภูมิลินเจ็ดร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่นี่เลยด้านข้างยกให้ดูนี่จ้ะใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้เกสรภูมิรินเจ็ดร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมากันที่ต้นนี้ครับพี่มากันที่ต้นนี้เทวาอภิรักษ์นะครับผมเห็นถามหาไซส์เล็กกันผมมีไซส์เล็กประมาณนี้โอเคไหมโอเคไหมนี่เลยครับพี่เทวาอภิรักษ์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่นี่เลย ด่างเหลืองตัดอ่าพื้นใบป้ายเขียวเดี๋ยวตอนโตเขาจะเป็นเหลืองจากเหลืองเขียวจะกลายเป็นเหลืองตัดดำนะพี่เนาะแล้วก็มีกระดูกตรงสะดือกลางตรงใจกลางแบบดำๆตัดเข้มๆมาสวยๆเลยเทวาอภิรักษ์ไม้ใหม่ไม้แร่จำนวนน้อยต้นนี้ขออนุญาตแบ่งเจ็ดร้อยบาทครับพี่เทวาอภิรักษ์กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วและด้านในอ่ะเดี๋ยวผมวางก่อนครับพี่เดี๋ยวผมวางก่อนนี่เลยครับผมปึ๊บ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 นี่ต้นนี้ครับพี่ หนุมานเผาโรงกาครับพี่หนุมานเผาโรงกาต้นแท้อาจารย์เสริมจะเป็นพื้นใบแดงแล้วก็มีความตัดดำๆนะพี่นี่เลยอ่าเหมือนรอยไหม้เขม่าของควันไฟนี่เลยตามชื่อเลยพี่สมชื่อเลยหนุมานเผาลงกาหรือบางคนก็เรียกหนุมานเผากรุงลงกานะพี่แต่ชื่อจริงคือหนุมานเผาลงกานะครับผมกระถางแปดนิ้วใหญ่ๆเลยไซส์แม่พันธุ์ผมแบ่งให้เลยแปดนิ้วครับพี่นี่เลยด้านข้างครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตสี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่หนุมาน เผาโรงกานี่เลยต้นแท้อาจารย์เสริมนะพี่เหลืองแล้วก็มีรอยไหม้เขม่าควันไฟดำๆ ตัดที่พื้นใบนะครับผมสวยๆเลยจ้า ราศีมีนครับพี่ราศีมีนสวยๆ half ครึ่ง half ครึ่งเลยกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทครับพี่ด่างสวยๆ half ครึ่งแล้วก็ half ครึ่งนะครับผมราศีมีนหนึ่งร้อยบาทร้อยเดียวร้อยเดียวแล้วก็มีสีการนะพี่สีกาญจนาพิเศษเจนสองสวยๆนะครับผมใบกลมชมพูอันนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันเนาะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองนะพี่ขึ้นก่อนหน้านี้ไปแล้วต้นหนึ่งนะครับผมแจ้งต้นแจ้ง number ได้นะครับพี่ สำหรับพี่ๆที่เข้ามาดูใหม่เนาะที่ผมใส่เลขใส่ number คือไม้พี่จะได้ตรงปกของแท้แน่นอนนะพี่สองสามสี่บารมีบอนนะหรือว่าถ้าจะให้เลือกไม่ได้ให้พ่อค้าแม่ค้าเลือกให้ก็ได้จ้าเขาได้สวยให้แน่นอนต้นนี้สีการหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองนะครับพี่โทรมาไลน์มาก็แจ้งน้องก้อยได้เลยว่าจะเอาสีการนะต้นที่หนึ่งหรือต้นที่สองนะพี่แจ้งได้เลยจ้าอ่าแล้วก็ต้นนี้ อ่าบุษลินครับพี่บุษลินด่างสวยหวานเม็ดเม็ดเม็ดสีถือว่ามาเร็วนะพี่นี่เลยเม็ดแดงเข้มมากด่างสวยๆบุษลินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะพี่ไม้สวยหวานตัดเม็ดแดงพื้นใบเขียวกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าสีเลิกงามเหลืองเหลืองครับพี่เดี๋ยวเม็ดแดงเขาสิมาตอนโตเด้อนี่เลยร้อยเดียวครับพี่สีเลิกงามหนึ่งร้อยบาทสะดือแดงเดี๋ยวเม็ดสีเขาจะกัดแดงมาตอนโตสีเลิกงามร้อยเดียวจ้ะนี่เลย ด่างเหลืองมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมและต้นนี้สวยจังเลยอ๋อเศรษฐีครับพี่เศรษฐีปีชวดโอ้โหใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้เลยพี่ด่างแดงตัดสะโพกทองเลยเศรษฐีปีชวดสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไซส์นี้ฟอร์มนี้ต้นโตโอ้โหเฮ้หน้าสวยด้วยสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่เศรษฐีปีชวดรุ่นนี้ใกล้หมดแล้วแหละผมว่าผมเหลือไม่กี่ต้นแล้วแล้วก็เดี๋ยวรอ รอผ่าใหม่ไปอีกทีนะพี่นะน่าจะรอกันอีกนานอยู่ถ้าทั้งหมดรุ่นนี้ไป อ่าต้นนี้ครับผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนี่นะทับทิมนครขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะพี่ต้นนี้ต้นที่สองครับพี่ทับทิมนครสี่ร้อยบาทนี่เลยครับพี่ ป้ายแดงเข้มชัดเจนสวยๆครับพี่สี่ร้อยบาทต้นที่สองกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันจ้ะทับทิมนครไม้ใหม่ ป้ายแดงที่จริงใจนะครับผมสวยๆเลยและมีตรงนี้ครับผมต้นใหญ่ราศีกรกฎยกลงกระถางแปดหรือสิบได้เลยผมว่ายกลงสิบดีกว่าพี่แปดไม่พออยู่ <laughs> เพราะว่า ห้าจุดห้า ล้นจัดนี่เลยครับพี่ราศีกรกฎหนึ่งในสิบสองราศีสวยๆใบนี้ ผมเอ๊ะเอ๊ะตรงใบนี้แหละเพราะว่าปกติพี่ดูเขาจะเป็นไม้ที่ด่างแดงใช่ไหม พี่ดูใบนี้ใบล่าสุดเป็นไง ด่างแดงมาครับพี่มีเขียวตัดมาด้วยใบนี้ใบล่าสุดเออแปลกๆจะแผงแล้วแปลกๆอ่ะต้นนี้ครับผม มีเขียวตัดก็คือสวยไปอีกแบบเนาะห้าร้อยบาทครับพี่ราศีผมยกออกไปดูข้างนอกราศีกรกฎต้นใหญ่ไซส์ใหญ่พี่อุ้มลงกระถางสิบได้เลยนี่เลยจ้ะราศีกรกฎ ห้าจุดห้า นิ้วนี่คือล้นจัดครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตนี่เลยผมเอาออกไกลมากกันเนี่ย นี่เลยเต็มจอเต็มจอห้าร้อยบาทจากราศีกรกฎจ้า ต้นนี้แดงจ้าสว่างมากครับพี่ใบมันเงานี่เลยใบหอกสวยๆครับพี่นี่เลยแดงตัด ขอใบเขียวลิ้นมังกรไฟครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตผมยกให้ดูครับพี่นี่เลยใบมันเงาแดงสวยแสบตาต้นจริงแดงกว่าในกล้องอีกนะครับพี่นี่เลยใบมันเงาอันนี้คือแดดจะไม่จัดนะพี่แดดจัดนี่คือวิงวิงยิ่งกว่านี้ สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลิ้นมังกรไฟขอสามร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วไซส์ใหญ่ต้นโตหน้าสวยๆแดงฉ่ำมากครับพี่แดงฉ่ำมากต้นนี้นี่เลยจ้ะลิ้นมังกรไฟจ้าอ่ะวางก่อนมากันที่ ทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองนี่เลยด่างเดือทองเม็ดสีมาแล้วสวยๆช้ำฉ่ำนี้จะสวยมากทศกัณฐ์หน้าทองกระถาง ห้าจุดห้า ด้านข้างครับผมนี่เลยสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทศกัณฐ์ หน้าทองนี่เลยขอบใบเหลืองทองตัดเม็ดแดงชมพูแบบนี้แบบนี้นะครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ไซส์โตเลยต้นนี้สวยๆเม็ดสว่างจ้าซะเหลือเกินนี่จ้ะอ่ะแล้วก็มาบังเกิดเกล้านะพี่ปิดท้ายกันด้วยบังเกิดเกล้าแล้วกันเนาะต้นนี้เลย สวยๆบังเกิดเกล้าน้องอ้วนกลมที่ผมชอบเรียกหลอดใหม่มาแล้วใบใหญ่มากพี่ดูหลอดดิหลอดนี่คือจะเท่านิ้วก้อยแล้วพี่ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆอันนี้ใบนี่คือยังยังถือว่าเล็กนะพี่ตอนโตใหญ่ได้กว่านี้ครับพี่ใบตึงๆนี่เลยป้ายสวยสามร้อยบาทครับพี่บังเกิดเกล้ากระถาง ห้าจุดห้า นิ้วหลอดใหม่มาแล้วอ้วนตุ๊บอ้วนตับสวยๆเลยจ้ะบังเกิดเกล้าอ่ะสนใจต้นไหนครับพี่ทิ้งกลางเบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรอะไรเบอร์โทร ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับสี่บารมีบอนบอดี้สวยต้องปกครองแท้สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ